อยู่ไหนคะตอนนี้
ยงบอกว่าที่อยู่ไหนยงเรา
อยู่โรงพยาบาลครับ
ฮันนีมูนฮันนีมูน
<laughs>
มูลให้น้ำเกลือ
อืมอะไรบ้างตรงนี้
อ่ามียาฆ่าเชื้อ
โอ้
แล้วก็มียาบำรุงเลือด
อืม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จอ่าพอเสร็จตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้เลือดคืนนี้กรุ๊ปกรุ๊ปบีนะ
ให้เลือด
ใช่
อืมพี่ยงนะไม่ใช่ผมนะ
<laughs>
อืมที่ผมผมไม่ผมนอนเฉยๆพี่ยงนะ
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้นี่นะพี่เมฆคันหัว
ก็ ได้ผมพันหัวเฉยๆอืม
ไม่ใช่ว่ามานั่งเล่นหัว <laughs> ผู้ใหญ่
อืมคือ มันมันมันผิดสังเกตอยู่สามวันครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ นี่ทำไมมันเป็นลมเข้าห้องน้ำมันเป็นลมสามวันมันจะเป็นเป็นลมต้องหามเข้ากับเข้ามาที่นอน ปรากฏว่าอ่ะวันนี้เรามาเช็คดูซิปรากฏว่าขาด ธาตุเหล็ก ขาดเอ่อขาดเลือด จากสี่สิบเหลือสิบหก ขาด หลายหลายตัวเลยครับขาดหลายตัวขาดอาหารหลายตัวก็เลยเหมือนกับ ร่างกายมันไม่ไหว แล้วก็เลยวันนี้ลองมา เช็คดูเออบอกว่าโอ้ เต็มเลยเต็มลำเป็นเต็มลำเลยแต่ว่าไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นนะไม่เกี่ยวกับบ้องไม่เกี่ยวกับพกตุ่มนะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
โอเค
ไม่เกี่ยว
โอเคค่ะ มาเฝ้าเหมือนเดิม
เปลี่ยนที่นอนครับ ไม่เคยรู้เลยว่าเลือดออกทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย สามเดือนกว่า มีผลครับ กลายเป็นว่า อาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นลมหมดสติ ในห้องน้ำสามรอบ ก็สงสัยทำไมอ้อ ปรากฏว่าขาดเลือดครับ ขาดเลือด ขาดเลือดก็ขาดอะไรได้ครับประมาณ
ขาดเลือดขาดธาตุเหล็กขาดเกลือแร่ขาดน้ำ
เออขาดทุกอย่าง
ขาดทุกอย่าง
ก็เลย
ที่เป็นสารอาหารในร่างกาย
ก็เลยสงสัยมาโรงพยาบาลก็เลยต้องแอดมิดครับ ไม่รู้ว่ากี่วันครับน่าจะโดนหลายวันเหมือนกันครับสักสักสิบวัน เพราะว่า ต้องให้ร่างกายให้เลือดกลับเข้าที่เดิมแล้วกลับบ้านจะกลับบ้านได้ ฝากเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์วินัยไกรบุตรครับแอดวินัยแปดแปดขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ น้องมาร์คนะครับ มาร์คพงพลไกรบทครับ วันนี้มาร้องเพลงเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าครับ ตอนนี้ป๊าอยู่ที่โรงพยาบาล เพลงชื่อว่าคาถาขุนแผนครับ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อป่วยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สา คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้า กู จบแล้วครับ
กฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ผับตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ